โอ้โห เสียงหวานมากเลยนะครับ สวัสดีครับ ผมเซลแบงค์ดีเจริญยนต์นะครับ International Support วันนี้ผมจะพาคุณมาขี่เสือนะครับ เป็น Triumph Tiger XRX แปดร้อย นะครับ ตัวนี้โมเดลอยู่ที่ปี สองพันสิบห้า นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ สองหมื่นหกพัน นิด ๆ นะครับผม ราคาอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ตัว Tiger Triumph ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สาม สูบเรียงนะครับ ที่มีขนาด แปดร้อย ซีซี การขับขี่ที่เน้นความนุ่มนวลนะครับ ก็เป็นจุดเด่นของ Tiger เลยนะครับ Tiger มีโหมดให้เราเลือกใช้ครบครันทุกสภาพถนนนะครับ เอ บี เอส Traction ก็มีให้เลือกใช้ด้วยกัน ระบบ Cruise Control ก็มีมาให้ด้วยนะครับ ช่วยให้ขี่ระยะทางไกลๆได้สบายยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนเบาะ Tiger ก็สามารถปรับได้นะครับ สอง ระดับนะครับผม และเบาะที่ได้ติดรถมาเนี่ยจะเป็นเบาะเจลเลยนะครับ ส่วนสูงของผมนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกเซนติเมตรนะครับ วางค่อนข้างที่จะเต็มเท้านะครับ วงรถเอ่อวงเลี้ยวรถของคันนี้ค่อนข้างกว้างนะครับทำให้เลี้ยวได้สะดวกสบาย ส่วนน้ำหนักรถเนี่ยค่อนข้างที่จะเบามากๆเลยนะครับ ยังไงลูกค้าก็ลองเปรียบเทียบส่วนสูงของของตัวผมกับลูกค้าดูนะครับ ของแต่งเพิ่มของคันนี้นะครับมาเต็มลำเลยนะครับ มีชิวหน้า smoke ของ Puig นะครับ การ์ดไฟหน้า การ์ดหม้อน้ำของ Touratech นะครับ มี crash bar มาให้พร้อมไฟสปอตไลท์ด้านล่างเป็นสีขาว ส่วนด้านบนสปอตไลท์อีกคู่เป็นสีเหลืองนะครับ ด้านหลัง rack ท้ายพร้อมปี๊บสามใบจาก Triumph นะครับ คันนี้ท่อ เอส ซี Project Carbon มีมาให้ด้วยนะครับ เสียงท่อกำลังดีครับ เหมาะกับการขี่ทางไกล ถ้าหากลูกค้าที่ดูคลิปนี้แล้วนะครับ อยากได้ข้อมูลรถคันนี้เพิ่มเติมนะครับ สามารถติดต่อแบงค์ได้เลยนะครับ รายละเอียดค่าใช้จ่ายแบงค์ดูแลให้เองครับผมสำหรับลูกค้าที่ออกรถกับทางร้านเรานะครับ เรามีประกันหลังการขายมี warranty ให้นะครับ และมีทีม service คอย support อยู่ตลอดเวลานะครับผม rate ผ่อนดาวน์ออกรถของคันนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับผ่อนอยู่ที่ ห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด บาทนะครับยังไงก็ติดต่อผมมาอีกทีแล้วกันนะครับผมมีส่วนลดโปรโมชั่นแรงๆให้ครับผมลูกค้าที่สนใจยื่นเรื่องผ่อนไฟแนนซ์นะครับก็จะมีสลิปเงินเดือน statement หก เดือน ส่วนเจ้าของธุรกิจก็จะมีทะเบียนพาณิชย์กับ statement หก เดือนนะครับหรือมีหน้าร้านนะครับอ่ะมาฟังเสียงเบิ้ลรถกันนะครับผมโอ้โหเสียงหวานมากเลยนะครับ ส่วนลูกค้าที่สนใจรถคันนี้นะครับหรือว่ารถคันอื่นนะครับเข้าไปอยู่ดูที่ ดับเบิลยู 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 ดอท bigbike ดอท คอม นะครับหรือว่า Facebook ของเพจของเรานะครับผมสำหรับเบอร์โทรศัพท์ของผมนะครับที่จะสามารถติดต่อได้คือ ศูนย์ หก หก หนึ่ง หก สอง หนึ่ง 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 เก้า นะครับหรือว่าจะเป็น ไลน์ ไอ ดี ของผมนะครับทางด้านหน้าทางล่างล่างนี้นะครับแล้วก็จะมี WhatsApp นะครับสามารถแอดได้เลยนะครับผมยังไงสุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ Facebook ของร้านดีเจริญยนต์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราครับสวัสดีครับ